สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมในที่สุดก็มาแล้วนะครับกับการเปิดตัวยานพาหนะใหม่นะครับของอัปเดตใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับเป็นอันแรกเลยโดยการเปิดตัวยืนยันเป็นแน่นอนนะครับกับรถถัง rank แปดนะครับแล้วก็เปิดตัวรถถังพรีเมียม rank เจ็ดมาถึงสองคันนะครับผมสิ่งที่น่าสนใจก็คือรถถัง rank แปดเนี่ย จะเป็นอะไรนะครับผมแต่ตอนนี้เรามาดูรถถังพรีเมียมทั้งสองคันก่อนนะครับเขาบอกว่าเรามีข่าวดีนะครับที่ตื่นเต้นอยากจะมาแบ่งปันกับคุณนะครับในอัปเดตใหญ่ครั้งต่อไปนะครับยานพาหนะภาคพื้นดินนะครับ rank แปดจะเข้ามาสู่เกมแล้วนะครับผมก่อนอื่นนะครับเขาจะพูดถึงรถถังพรีเมียมนะครับ rank เจ็ดกันก่อนสองคันนี้ก็คือตัว Challenger นะครับผม Challenger OES นะครับที่จะมาเป็น Golden Eagle นะครับอ๋อไม่ใช่แบบแพ็คนะมาเป็น Golden Eagle นะครับแล้วก็จะเป็น M หนึ่ง A หนึ่ง HC นะครับผมที่จะมาเป็นแพ็คนะครับ Pre-order Pack ให้คุณซื้อได้นะครับตัวรถถังนะครับผมที่มาใหม่ล่าสุดนี้นะครับจะเป็น rank แปดนะครับจะมาใน War Thunder ซึ่งจะถูกเพิ่มเข้ามาในอัปเดตหลักที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับเขาก็บอกว่าเป็นการเปิดประเดิมรถถังที่มีความทันสมัยที่สุดนะครับผมที่ประจำการให้กับกองทัพหลากหลายประเทศทั่วโลกนะครับแหมน่าสนใจเลยนะครับกับรถถัง rank แปดแล้วก็ในตอนนี้นะครับมาดูกับ รถถังพรีเมียม rank เจ็ดนะครับที่สุดยอดสองคันนี้กันดีกว่านะครับผม ซึ่งคุณสามารถซื้อตัว M หนึ่ง A หนึ่ง HC ล่วงหน้าได้นะครับใน Gaijin Store นะครับผมแล้วก็ ถ้าคุณอยากจะซื้อตัว Challenger OES นะครับต้องรอให้อัปเดตหลักเข้ามานะครับเพราะว่าเขาจะขายเป็น Golden Eagle นะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะครับตัว Pack Pre-order M หนึ่ง A หนึ่ง อ่าตัว SC นะครับจะได้อะไรนะครับ Clickbait ด้วยนะครับผมอันนี้ครับหน้าตาของ Pack Pre-order นะครับ M หนึ่ง A หนึ่ง SC นะครับ Clickbait Pack นะครับ ก็ถ้าคุณซื้อนะครับแน่นอนคุณจะได้ตัวรถถังพรีเมียม rank เจ็ดนะครับ M หนึ่ง A หนึ่ง SC Clickbait นะครับผมแล้วก็ ตัวรถมันมีเก้าอี้ <laughs> แล้วคุณก็จะได้ Golden Eagle นะครับผม สองพันห้าร้อย Golden Eagle นะครับแล้วก็บัญชีพรีเมียม ยี่สิบ วันนะครับแล้วก็จะได้ฉายานะครับ Devil Dog นะครับแล้วก็จะมี skin นะครับเออไม่ใช่ skin อ่าเป็นสติ๊กเกอร์นะครับผมนี่สวยงามนะซึ่งยานพาหนะเนี่ยคุณจะได้ในอัปเดตครั้งต่อไปนะครับไม่ใช่ว่าคุณ ซื้อแล้วมันได้เลยนะมันขึ้นว่า pre-order นะครับก็ต้องรอเขาอัปเดตนะครับก็ตัว M หนึ่ง A หนึ่ง SC เนี่ยก็มันก็คือ M หนึ่ง A หนึ่ง ตัวในสายวิจัยนะครับแค่เปลี่ยนโมเดลนะครับผมนี่ เพิ่มเก้าอี้เข้ามาเพิ่มพวกแท็กนู่นนี่นั่นนิดหน่อยนะครับผมแต่จริงๆแล้วสเปคภายในมันก็คือ M หนึ่ง A หนึ่ง SC ที่อยู่ในสายวิจัยนะครับก็มาเป็นเวอร์ชันพรีเมียมนะครับ M หนึ่ง A หนึ่ง SC Clickbait นะครับมันก็จะเป็น M หนึ่ง A หนึ่ง ทั่วไปเลยนะครับผมก็ SC ก็ย่อมาจาก Heavy Command นะครับมาพร้อมกับเกราะนะครับที่ทำมาจากยูเรเนียมหมดประสิทธิภาพนะครับก็อันนี้ก็ A-bomb ทั่วๆไปเลยนะครับผม แล้วก็จะมีตัวระบบอินฟราเรดนะครับเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะครับก็เป็น soft kill นะครับผมเป็น ตัวระบบแจม เอ ที จี เอ็ม นะครับ นี่นี่นี่จะอยู่ข้างบนตรงนี้นะครับผม ซึ่งสามารถรบกวนพวก เอ ที จี เอ็ม ที่นำวิถีด้วยเลเซอร์ได้นะครับเนี่ยอันนี้ก็เขาบอกว่าเป็นหนึ่งในรถถังที่ดีที่สุดในเกมนะครับ มีความคล่องตัวที่ยอดเยี่ยมนะครับ แล้วก็การป้องกันที่ยอดเยี่ยมนะฮะ แล้วก็มีกระสุนที่มีประสิทธิภาพมากนะครับ ก็คงจะได้กระสุน top เหมือนกันกับในสายวิจัยนะ เนี่ยแล้วก็จะได้ เอ พี เอส นะครับ Soft Kill นะครับผม ก็ไว้ใช้ป้องกัน เอ จี เอ็ม นะครับผม ได้บางตัวนะครับ ซึ่งก็คงคิดว่าเป็น Thermal Gen หนึ่ง นะ เป็น Thermal Gen หนึ่ง อยู่นะครับผม กับสำหรับตัว เอ็ม หนึ่ง เอ หนึ่ง เอส ซี ก็ถ้าใครสนใจนะครับ หกสิบเก้าจุดเก้าเก้า ดอลก็ราคา สองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็ สองพันสี่ร้อย นะครับผม ตัว เอ็ม หนึ่ง เอ หนึ่ง มันก็ดีอยู่แล้วอะนะครับผม ตัว เอ็ม หนึ่ง เอ หนึ่ง เอส ซี ในสายวิจัยของเดิมมันก็ดีอยู่แล้วนะครับ อำนาจในการยิงดีมากๆเลยนะครับผม เสียตรงที่ Thermal เป็นยังยังคงเป็น Gen หนึ่ง อยู่นะครับ แต่ความคล่องตัวเกราะนู่นนี่นั่นโอเคหมดนะครับผม ถัดมานะครับก็คือ Challenger สอง OES นะครับ แล้วตัว Challenger สอง OES ก็ OES ย่อมาจาก Operational Entry Standard นะครับ ก็เป็นรถถังที่ได้จัดแสดงนะครับเทคโนโลยีล่าสุดของรถถังอังกฤษนะครับ เช่นเดียวกับรถถังตัว Challenger สอง ที อี เอส อ่าอันนี้น่าห่วงนะ <laughs> อันนี้น่าห่วงนะครับ ที เอส เอ่อแสดงว่าน้ำหนักน่าจะ เจ็ดสิบ ตัน เอ่อเล่นยากแน่ๆครับสำหรับคันนี้บอกเลย รถถังคันนี้นะครับเหมาะสำหรับสภาพแวดล้อมการต่อสู้ในเมืองนะครับ ติดตั้งเกราะทั้ง สาม ประเภทเลยนะครับ เกราะคอมโพสิตนะครับผมอ่าแล้วก็มีตัวตะแกรงเหล็กด้านท้ายนะครับ แล้วก็จะมี อี อาร์ เอ ใหญ่ๆ เบิ่มๆ รอบคันนะครับ ซึ่งน้ำหนักนี่ปาไป เจ็ดสิบ ตันแน่นอน ถ้ามันเทียบกับ ที เอส นะนะ บอกเลยนะครับรถช้า <laughs> นะครับผม นี่เขาก็บอกไว้ว่าสิ่งนี้จะเพิ่มน้ำหนักให้ตัวรถถังมหาศาลเลยนะครับผม ตัว Challenger สอง OES นะครับ ก็ติดตั้งปืน หนึ่งร้อยยี่สิบ แน่นอนอยู่แล้ว ก็คงเป็นตัว Challenger สอง ทั่วๆไปเลยนะครับ อ่าก็คงจะเป็น standard มาตรฐานของตัว ที เอส นั่นแหละนะครับผม ที เอส มีอย่างไรก็ตัว OES ก็คงจะเป็นอย่างนั้นแหละนะครับ แต่น่าห่วงครับสำหรับคันนี้ถ้าใครจะซื้อมาเล่นนะครับ อันนี้เป็นรถไม่ใช่รถแพ็คนะครับ เป็นพรีเมียมเหมือนกันกับของ a b a m นี่แหละ แต่เป็น Golden Eagle นะครับ จะมาในตัวเกมหลักนะครับผม ตัวเกมอัปเดตหลักก็มาให้คุณซื้อกันได้นะครับ ไม่ได้มาเป็นแบบแพ็คที่สามารถ pre-order ได้นะครับ สิ่งที่คุณจะได้ก็ได้แค่รถถังอย่างเดียวนะครับ ถ้าข้อดีของแพ็คคือมันสามารถซื้อล่วงหน้าได้แล้วมันก็ได้พวก Account Premium อะไรพวกนี้ได้ Golden Eagle อะไรพวกนี้นะครับ แต่ถ้าเป็น Golden Eagle นะครับผม มันจะได้แค่รถถังอย่างเดียวนะครับ ซึ่งราคาก็ถ้าเทียบกับพวกรถถัง Premium Rank เจ็ด คันอื่นๆ อย่าง Wolf Pack อะไรเงี้ยมันก็อยู่ที่ประมาณ เก้าพันสองร้อย นะครับ ราคาก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็น่าจะ เก้าพันสองร้อย ถึง เก้าพันสี่ร้อย ละมั้งนะครับผมสำหรับตัว Challenger สอง OES นะครับ ถ้าใครสนใจก็ กำตังกันไว้นะครับผมสำหรับนกทองนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกไปเป็นรถที่น่ากังวลในส่วนเรื่องของน้ำหนักนะครับ ที่ดูทรงแล้วน่าจะ หกสิบ อัพถึง เจ็ดสิบ อัพนะครับ ถ้ามันถอดชุดเกราะเหมือนตัว Challenger สอง เอฟ ได้เอออันเนี้ยโอเคผมว่าน่าซื้อมาเล่นอยู่นะครับ เพราะ ถอดชุดเกราะออกเล่นอยู่ดีนะครับ เพราะว่าพวกเกราะเสริม Challenger สอง เนี่ย มันไปเล่นเกมอยู่ในเกมจริงๆอ่ะมันมันกันอะไรไม่ได้นะครับ เพราะ ยิงกันด้วย เอ พี เอฟ เอส ดี เอส กันอย่างเดียวอยู่แล้วนะครับ โอกาสน้อยมากที่จะเจอ heat ยิงใส่นะครับผม ซึ่งก็เจอถ้าเจอจริงๆก็คงเป็นหัว tandem อยู่ดีอะนะครับผมกันไม่ได้อยู่ดีก็ส่วนใหญ่จะเป็น เอ จี เอ็ม ของเฮลิคอปเตอร์นะครับ มันก็ยิงตรงอื่นอยู่แล้วที่ไม่ใช่เกราะเสริมอะนะครับ ก็คือกันอะไรไม่ได้อยู่ดีนะครับผม เพราะเขาไม่ยิงกันนะฮะ ก็จะเจอแต่ เอ พี เอฟ เอส ดี เอส เป็นหลัก ซึ่งน้ำหนักตัวรถมหาศาลเข้าปะทะจุดลำบากนะครับ ตัวรถช้า แล้วตัวถังของ Challenger สอง เนี่ยมันใหญ่อยู่แล้วนะครับ ก็ กว่าจะวิ่งไปถึงจุดปะทะปุ๊บก็โดนดักยิงแน่นอนอยู่แล้วนะครับ เพราะประสบการณ์ จากที่ผมเล่นตัว ที เอส มาเนี่ย สภาพการตายอย่างเงี้ยบ่อยมากนะครับผม แล้วปัญหาก็คือมันถอดชุดเกราะเสริมไม่ได้นะครับ น้ำหนัก เจ็ดสิบ ตันเลยนะครับ เป็น main battle tank ที่หนักที่สุดในเกมเลยก็ว่าได้นะครับ มันคือ main battle tank ในคาบ Heavy Tank นะ เพราะฉะนั้นผมแนะนำให้รอก่อนนะ ถ้าใครจะซื้อมาเล่นนะครับ ให้รอดู serv test ก็ได้นะครับ ว่ามันสามารถถอดเกราะเสริมออกได้ไหม ถ้ามันถอดเกราะเสริมพวกเนี้ย พวกเกราะ อี อาร์ เอ พวกเนี้ยออกได้เนี่ย โอเค อันเนี้ยน่าจัดอยู่นะครับผม แต่ถ้ามันถอดไม่ได้ อันนี้ต้องคิดละนะครับ ถ้าใครเป็น เล่นรถสายวิ่งเร็วนะครับ อันนี้ขอผ่านนะครับ <laughs> รถมันช้าจริงนะครับ หนัก เจ็ดสิบ ตัน ไม่ไหวนะครับผม แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างเลยก็คือ ชาติที่ยังไม่ได้รถถังพรีเมียม rank เจ็ดนะครับ ก็จะมีญี่ปุ่นนะครับ อ่า อิตาลีนะครับผมฝรั่งเศส แล้วก็อิสราเอลนะครับ ญี่ปุ่นเนี่ยน่าสนใจว่าจะได้อะไร แต่น่าจะคงเป็นไทยเก้าสิบสักรุ่นละมั้งนะฮะ เดาๆนะ แล้วก็จะมีฝรั่งเศสนะที่ยังไม่ได้พรีเมียม rank เจ็ดเลยนะครับ ยังค้างอยู่กับตัว เอ็ม เอ็กซ์ สามสิบ Super อยู่เลยนะครับ ที่เป็น main พรีเมียม อิตาลีนี่ก็ยังไม่มีวี่แววนะครับ แล้วก็อิสราเอลนี้น่าสนใจเหมือนกัน อาจจะได้เป็นเมอร์คาวาสักรุ่น นะครับผมก็ต้องรอดูกันต่อไปนะฮะ แล้วก็รถถัง rank แปดนะครับ ว่าจะได้เทคโนโลยีอะไรใหม่ๆเข้ามาเสริม มีรถถังคันไหนที่น่าสนใจกันบ้างนะครับผม โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับข่าวสารอัปเดตล่าสุดนะครับ งั้นผมขอตัวลาไปก่อนละกัน สวัสดีครับ